สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม sy เช่นเคยครับ คลิปนี้มาวิ่งคลังแสงด้วย เอ็ม โฟร์ นะ เอ็ม โฟร์ นี่แบบปรับแต่งใหม่เลยครับผม เมื่อกี้มีขึ้นเสียงขึ้นมานิดนึงครับผม วิ่งดูเลยครับ ข้างหน้าเลยครับผม เก็บไปหนึ่งคนครับผม หาที่รักษาตัวแป๊บนึงครับ เพื่อนเขาอาจจะอยู่ฝั่งนู้นครับผม แต่ว่าเพื่อนเราก็อ้อมไปฝั่งนู้นแล้วนะ ยังดีที่เราใส่เกราะห้ามาครับผม ไม่งั้นนี่ตายแน่นอนครับ ถ้ามายิงเข้าหัวเมื่อกี้ก็ตายเหมือนกันนะ เพราะว่าใส่หมวกเล็กมานะ หมวกสี่ครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนครับผม ฝั่งนู้นเพื่อนเรายึดหมดแล้วครับ ขอนอนรักษาตัวก่อนครับผม แขนหักทั้งสองข้างเลยนะ มีขึ้นเสียงขึ้นมาครับผม ข้างหน้าครับ คานีอย่างระมัดระวังครับผม ไม่อยากที่จะเปิดจุดตัวเองเท่าไหร่นะ อืม แบบนี้นี่คนแน่นอนครับ ปาระเบิดกดไปก่อนครับ แล้วก็วิ่งหาจุดเล่นอื่นนะครับ แต่วันนี้จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแล้วครับผม ไม่งั้นนี่ไม่ไหวครับ ไม่มีทางให้ออกครับผม เบอร์หนึ่งนี่น่าจะช่วยได้อยู่ครับ ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วครับผม รักษาตัวเลยครับ ให้เพื่อนเราเล็งรอนะ เบอร์สี่นี่ไม่รู้ว่าตายตอนไหนนะ จู่ๆก็ตายครับ น่าจะโดนดักยิงหรือเปล่า ค่อยๆย่องไปดูครับผม บางทีเขาอาจจะเก็บของเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่า มองไม่เห็นครับผมมุมนี้ หาเปลี่ยนมุมเล่นเลยครับ ตรงนี้นี่ศพคนเยอะเลยครับผม น่าจะบวกกันตรงนี้นะ วันนี้เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ครับ เบอร์หนึ่งนี่น่าจะเล็งรออยู่ครับ ตรงนี้เป็นศพเพื่อนเราครับผม เป็น เอ็ม โฟร์ ครับ คนนี้ขอโด เอ็ม โฟร์ เป็นปืนสำรองก่อนนะครับผม น่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ ที่ยิงได้นะ มีคนครับผม เหมือนว่าจะยิงเพื่อนเบอร์หนึ่งเราไปแล้วนะ ค่อยๆย่องเลยครับผม พยายามไม่เปิดจุดครับ น่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เห็นวิ่งขึ้นอยู่นะ เพื่อนบอกว่าในพุ่มไม้ครับ เขาน่าจะดักยิงเพื่อนเราตรงพุ่มไม้ครับ เขาน่าจะยังไม่เห็นเราครับ รอจังหวะที่เขาเก็บของดีกว่า จังหวะนี้ก็รักษาแขนตัวเองไปครับ แขนหักนี่ยังไม่รักษาเลยครับผม เบอร์สามนี่เขาเข้าไปคลังแสงแล้วครับผม ไม่วิ่งออกมาดูเลยนะ เขาน่าจะเล่นข้างในคลังแสงครับ เสียงเท้ามาแล้วครับผม โอเคครับผมน่าจะตายนะ ผมวิ่งไปดูแป๊บนึงครับ โอเคครับผมตายแล้วครับ ข้างบนนี้ไม่น่ามีใครแล้วครับผม จังหวะนี้นี่เพื่อนเบอร์หนึ่งเรา support เต็มที่นะ บอกจุดทุกอย่างเลยครับ เล็งดูตรงที่เรายิงไว้คนแรกครับ ศพยังอยู่ครับผม แต่ว่าไม่เจอเพื่อนเขานะ ใส่กระทรวงกระสุนให้เรียบร้อยครับ ก่อนเก็บของ ถ้าโล่งๆก็เก็บของเลยครับผม เก็บทั้งหมดเลยครับผม เบอร์สามนี่น่าจะไม่ออกมาเก็บละ เกาะเพื่อนเราก็ใส่ไปก่อนครับ เกาะเพื่อนนี่ยังไม่แตกเลยนะ คนนี้คนที่เรายิงล่าสุดครับ เป็น เอ็ม โฟร์ ซึ่งผมแงะของแต่งมาแล้ว ลงมาแวะหาศพฟรีที่เพื่อนเรายิงไว้ครับ คนนี้เกาะก็ใหญ่ใช้ได้ครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่เกาะแตกไปแล้วนะ กลับมาดูศพแรกที่เรายิงไว้ครับผม ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาเก็บของไปหรือยังนะ เช็ครอบๆก่อนเก็บของครับ เก็บของเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับครับผม ซึ่งคลังแสงนี่เพื่อนเราเคลียร์ไปแล้วนะ เบอร์สองน่าจะเคลียร์แล้วครับ โอเคครับผม เกมนี้ออกกันอย่างปลอดภัยครับผม ซึ่งไม่ค่อยได้วิ่งคลังแสงนะครับ วิ่งรอบนอกอย่างเดียว มูลค่าที่ได้ในเกมนี้คือ สี่แสนหก ครับผม เก็บไปสองคนครับ มาต่อกันเกมที่สองครับผม ผมมี เอ็ม โฟร์ แต่งเหมือนเดิมครับ ฝั่งนั้นเหมือนจะมีคนครับผม น่าจะยังไม่ทันเข้านะ เล็งรอเผื่อเขาวิ่งเข้าครับ เหมือนจะอยู่ฝั่งนั้นครับผม เสียงบอทยังยิงอยู่นะ มีเสียงปืนเก็บเสียงครับ เหมือนจะเงียบไปแล้วครับผม เหมือนว่าจะยิงบอทเมื่อกี้ตายไปแล้วนะ ปืนลั่นครับผม แล้วก็มีคนวิ่งมาแล้วครับ แหมเมื่อกี้ผมทำปืนลั่นนี่น่าจะไม่ได้ฟังเสียงครับ จู่ๆก็วิ่งมาเลยครับ ไม่น่าจะมีคนดักรอแล้วครับ วิ่งเข้าไปชิดเลยครับผมแบบนี้ ปาระเบิดเช็คไปก่อนครับ มีเสียงวิ่งอยู่ข้างในครับผม ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะ เล็งประตูรอไว้ครับผม เผื่อจะเปิดออกมานะ ถ้าไม่เปิดออกมาก็เก็บของครับ คนนี้ก็ใช้เป็น เอ็ม โฟร์ เหมือนกันครับผม แต่ว่าแต่งคนละอย่างกันนะ แม่จู่ๆก็เปิดประตูมาแล้วยืนนิ่งเลยนะ แบบนี้ก็ยิงฟรีเลยครับ คนเมื่อกี้เหมือนจะเป็นกระเป๋าใหญ่เลยครับผม รีบเก็บของแล้วรีบวิ่งเข้าข้างในดีกว่าครับผม ตรงข้างนอกนี่อันตรายครับ ปาระเบิดเข้าเช็คก่อนครับผม เผื่อมีคนครับ เผื่ออาจจะมีเพื่อนเข้าแอบอยู่ข้างๆครับ ข้างในนี้ยังมีเสียงเท้าอยู่ครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทหรือเปล่า ข้างในนี้นี่บอทอาจจะยิงคนก็ได้ครับผม ตอนนี้คือยังไม่เห็นชื่อเพื่อนเรานะ ชื่อเพื่อนเราเริ่มมาแล้วครับผม
Need backup.
ยังมีเสียงปืนอยู่เลยครับ เหมือนว่าห้องเชฟจะมีเสียงดังมาครับผม อาจจะเป็นเสียงเท้าคนหรือเปล่าครับ โอเคครับผมเพื่อนเราน่าจะเก็บไปหมดแล้วนะ เพราะว่าเพื่อนเราวิ่งเช็คหมดแล้วครับ แต่ก็ยังมีเสียงเท้าอยู่นะ แล้วก็เก็บของนะครับผม แหมกล่องหกนี่แตกแล้วครับผม แบบแตกเป็นศูนย์เลยนะ กระเป๋าใหญ่ด้วยครับ เก็บมาใช้เลยครับผม แวะมาเปิดการ์ดสีฟ้าแป๊บนึงครับผม เพราะว่ายังไม่มีคนเปิดเลยนะ อาจจะได้สิงโตทองก็ได้ครับผม ถ้าดวงดีอะนะ สิงโตไม่มีอะไรเลยครับ อืม ไม่มีท่าทีที่จะมีสิงโตเลยนะ ได้แต่ของทั่วไปครับ ได้ของมาเยอะพอสมควรแล้วครับผม ต้องกลับแล้วครับ ตรงนี้มีแบตเตอรี่ฟรีด้วยครับผม เก็บไปขายได้ครับ มีที่ว่างก็เก็บไปขายเลยครับผม ตอนนี้คือตัวอย่างหนักเลยนะ หนักแน่นๆเลยครับ โอเคครับผม เกมนี้กลับโดยสวัสดิภาพครับ รอดมาสองคนนะ เมื่อกี้บอทเดินผ่านกล้องตกใจหมดเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้เจอกันครับ